จะเจอห้องโถงใหญ่ใช่ห้องโถงใหญ่ ลองเดินวนในห้องโถงใหญ่ดู น่าจะเจอกับ หาพ่อของคุณ หาพ่อของคุณเหรอ หาพ่อของคุณเลยเหรอ โอ้ไม่พ่อ
สุริยะคราพระสองเรื่องเราให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณ
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อน อุ๊ย <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ อยู่กับเกมทวีปแอนตาร์กติกา 88 นะครับ ใน EP ที่ 4 นะครับผม เมื่อกี้ อยู่ดีๆ หลังจากที่ผมยิงไอ้ตัวเมื่อกี้ แล้วอยู่ดีๆ มันก็วาร์ปมาตรงนี้ครับ คืออะไรวะ มันวาร์ปเองนะเมื่อกี้ เดี๋ยว อันนี้กลับมาสู่จุดเดิมอีกแล้ว อ๋อ แสดงว่าเรากดเหมือนเดินถอยหลังไปใช่ไหม มันก็เลยกลับไปหน้าเดิม อ๋อ ขอโทษผิดเอง ไปชี้ที่พักอาศัยผมก็ต้องไปแล้วล่ะ จังหวะนี้ เปิดประตู เปิดออกดูสิ เพราะว่าเลือดผมเหลือน้อยมากเลยทุกคน 80 เปอร์ นี่ไงกล่องยา ใช้ก่อนเลย ได้แล้วใช้ก่อน มีอะไรอีกไหมอ่ะ ห้องก็ออกจะใหญ่โตนะ ขอของที่มันดูแบบ คุ้มค่าที่ได้มาหน่อยได้ไหม แผนที่เหรอ มีแผนที่ให้อีกแล้วฮะ ไอ้ที่ขุดนี้ผมเก็บได้ไหม ไม่ได้เนาะ เอ๊ะ นี่ต้องเก็บให้หมดดี อ่ะ พร้อมครับ เซฟแล้วนะ โอเค มา ทีนี้ก็พร้อมลุยได้แล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว มีของที่เรามองไม่เห็นด้วย ลูกกระสุนลูกซองไม่เป็นไรไม่เซฟแล้วขี้เกียจ โอเค จะไปเลยนะครับ มาเริ่มดูแผนที่กันเลย ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนดี เราออกจากจุดเซฟนะครับ แล้วก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะครับ ตกไปเลี้ยวซ้าย โอเค ตรงออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางนี้ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ โอ้โห ตัวหัวดอกไม้ เรียบร้อย 3 นัดละ ถือว่าถึกใช้ได้ โดน 3 นัด แต่นี้ก็มืดใช้ได้เหมือนกัน ทางไหนวะ มีทางเดียวนี่หว่า โอเค ตอนนี้มี2ทางแล้ว อุ้ยเจ้า เล่นอย่างนี้ได้ยังไง ชอบมาย่องย่องทีเผลอได้อย่างไร ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ อันนี้ทางตัน โอเค ไปทางที่มันมีตัวใช่ไหม จะได้เจอโชคดี มีชัย โชคดีและมีชัย แน่ๆ มันจะเจอทางตันยังไงก็ไม่รู้ดิ ตัวอะไรกัดหลังป่ะ ว่าแล้วเชียว เห็นเลือดลดวูบ ก็ว่ามันต้องมีตัวอะไรกัดหลังสักนิดหนึ่ง ขอดูแผนที่แป๊บ ซูม ลงกว่านี้ดิ จุด save เราออกมาจากจุด save เราเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ จุด save ไหนเป็นจุด save ไหนวะ งงละ กรุณา1เอ้ย อันนี้จุด save เก่า โอเค งั้นเราต้องหันกลับหลังละ แล้วก็เดินไปห้องโถงใหญ่ หันหลังกลับ แล้วเดินไปห้องโถงใหญ่ โอเค หันหลังกลับ แล้วเดินไปยังห้องโถงใหญ่ ตรงนี้เหรอ ห้องโถงใหญ่ใช่ไหม เมื่อเดินห้องโถงใหญ่แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ จะเจอทางเส้นหนึ่ง เจอทางเส้นหนึ่งค่ะ ทางเส้นหนึ่งคือตรงนี้ใช่ไหม นี่เนาะ โอเค ผมลงมาละ อ๋อ มันเป็นทางให้ปีนนี่ อ๋อ ทางให้ปีน เพราะฉะนั้นก็ต้องปีน ทางให้ปีนนะครับ ฮึบ ทำบันไดเรียบร้อย ทำบันไดเรียบร้อยแล้วก็เริ่มปฏิบัติการการปีนป่าย ปีนแล้วเนาะ โอเค หนึ่ง เฮ้ย จะตก ปีนขึ้นไปบนกล่อง โอเค จากนั้นก็พยายามโดดขึ้นไป โดดขึ้นไป โดดติดอะไรวะ เฮ้ย ทำไมมันติดอะ ติดอะไรอะ อ้าว ตกลงไปล่างซะละ ทำไมมันติดอะ เหมือนติดอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยว เอาใหม่ ยกกล่องขึ้นไป เดี๋ยว ยกกล่องก่อน เอากล่องไปวาง เหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้ โอเค จากนั้นก็เริ่มปีน ปีนขึ้นไป โอเค มองไปข้างหน้า แล้วกดโดด โอเค ขึ้นได้ละ บอกมาซ้ายหรือขวา ตรงไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวซ้าย ตรงไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวซ้าย โอเค ตรงข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงไป ตรงไปเรื่อยๆ ผมว่ากระตุกอะ ขอปรับ frame rate แป๊บนึงนะครับ เอาคุณภาพสูงเกินไป ปรับลงมาเหลือปานกลางแล้วกันนะครับ frame rate ผมใช้ frame rate ระดับสูงนะเมื่อกี้ เกมมือถือนี่ทุ่มมาก แต่เกมคอมนี่ไม่ได้นะ เกมคอมนี่ต้องใช้ frame rate ต่ำเลยไม่งั้นเล่นไม่ได้ แต่อุ๊ย จะงับ แต่เกมมือถือนี่ frame rate สูงอย่างเดียว ตอนนี้ปรับลงมาเหลือ frame rate ปานกลางแล้วครับ เดี๋ยวขอดูทางดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แผนที่ ตรงไปข้างหน้า ตรงไปข้างหน้าไม่ว่าทางไหนก็จะเจอทางเดียวกัน โอเค ไม่ว่าทางไหนก็ได้ งั้นก็ทางไหนก็ได้นะครับ ไม่ใช่ ผิดทางละ เดี๋ยวมันทางแยก ทางไหนก็ได้ โอ้ เขาบอกทางไหนก็ได้นี่ ตัวอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ 28 เปอร์ ตายแน่เลย ไม่น่ารอดว่ะผมอะ 28 เปอร์ บัดซบมาก ตรงไปข้างหน้าจะเจอทางซ้ายมือ ตรงไปข้างหน้าทางซ้ายมือจะเจอ นี่เหรอ โอเค แล้วก็ตรงไป มี2ทางให้เลือกอีกแล้ว ทางไหนวะ ทางไหนก็ได้เลือกสักทางหนึ่ง ทางไหนก็ได้เลือกสักทางหนึ่ง เอาทางนี้แล้วกัน อ๋อ มันจะทะลุมันที่เดียวกัน โอเค แล้วก็ตรงไป ถูกไหม ไม่ถูกเลย งั้นก็ต้องถอยหลังนิดนึง แล้วก็ ถอยหลังนิดนึงจะเจอ ถอยหลังนิดนึงจะเจอ ทางไหนวะ รูนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่รูนี้ งั้นก็รูนี้ ใช่ไหม รูนี้ใช่ไหม รูนี้ทางตันไม่ใช่ มันก็ต้องรูนี้ รูนี้แน่ ใช่ไหมครับ ดูแผนที่เป็นระยะ เลย เอ้า เลยว่ะ เดี๋ยว ถ้าบอกว่าเลยก็ต้องรูเนี้ย ใช่ไหม มันยังไงก็ต้องรูนี้ ถูกไหมครับ ใช่ เป็นรูนี้ เมื่อเราเข้ามาในรูนี้ เราก็จะเจอกับ อดี อ๋อ ต้องข้างบน ต้องอ้อม แกะกันวุ่นเลย เดี๋ยวดูก่อน งั้นเราต้องอ้อมครับ ตรงไปข้างหน้า เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง ตรงไปข้างหน้า เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง ตรงไปข้างหน้า เลี้ยวซ้าย ตรงไปข้างหน้า เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง โอเค นี่ไง เราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วครับ ตรงนี้คือที่เราส่องขึ้นมาด้านละคราวแรก แต่ว่าต้องโดดข้ามนะครับ โอเค พร้อมโดด 1 2 3 โดด โอเค ได้ โดดข้ามมาได้แล้วครับ มาเจอที่พักอาศัยอีกรอบนึง โอเค เข้าไปเช็คอินแป๊บ เช็คอินแป๊บ ปิดประตูเรียบร้อย แมงเม่าเยอะ โอ้โห กระสุนเพียบเลยแฮะ เก็บมาเลยครับ กล่องเลือดก็ได้นะครับ กล่องเลือดก็ดีครับ เพราะว่าจะหมดตัวแล้วครับตอนนี้ ใช้ก่อน ได้58เองไม่เยอะอะ อยากได้เยอะกว่านี้ เยอะกว่านี้ไม่ได้เหรอ 58นี่น้อยมากเลยนะ หมดยัง หมดแล้วเหรอ ขออีกไม่ได้เหรอ ไม่มีให้อีกเหรอ อยากได้อีกอะ โอเค ไม่มีอะไร ไม่เป็นไรครับ ขอเซฟก่อนแล้วกันนะ เซฟเรียบร้อย พร้อมลุยต่อครับ จะงงสักนิดหนึ่ง แต่ก็ รอดมาได้เป็นอะไรที่ดีมาก เราออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย เหมือนจะเลี้ยวซ้ายตลอดเลยแฮะ โอเค ตรงออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเจอห้องโถงใหญ่ ใช่ ห้องโถงใหญ่ ลองเดินวนในห้องโถงใหญ่ดู น่าจะเจอกับ หาพ่อของคุณ หาพ่อของคุณเหรอ หาพ่อของคุณเลยเหรอ โอ้ไม่พ่อ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เห็นอะไรเลย ก็แค่เห็นหมวกยังไม่ตายหรอกมั้ง ถ้ามองในแง่ดี คุณแค่เห็นหมวกคุณจะตกใจทำซากอะไร ระเบิด นี่ไง คุณพ่อบอกว่าจะลงมาเอาระเบิด ก็นี่ไงระเบิดเยอะแยะเลยครับ และได้ฟิลด้วย ชิปหาย 1 2 3 โอ้โอ สวยแล้วกู ต้องฆ่าไหม จริงๆไม่ฆ่าก็ได้นะ เลือดน้อยมาก อย่าทำอะไรผมเลย ส่องแป๊บหนึ่ง มันทางตันน่ะ แล้วก็ไม่บอกใบ้เลย มันทางตันนี่หว่า แล้วการที่ ไม่บอกใบ้ผมนี่ มันจะมีประโยชน์อะไร มันมองไม่เห็นนะครับ อย่าลืมว่ามันมองไม่เห็น นิ่งๆไว้ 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 อาจจะได้ผล ให้เขาว่ามองไม่เห็นไม่ใช่เหรอ นิ่งไว้ นิ่งไว้ โอเค ค่อยๆ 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 ครับ เรามาเพื่อจะดูตามคุณพ่อมาแล้วก็พบว่าเหลือแต่หมวกแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยเหรอ แค่นี้เหรอ ชิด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 ผนัง ชิดชิดผนัง มันจะต้องไม่ทำอะไรเรา เราจะต้องปลอดภัย นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งเท่านั้นจะปลอดภัย นิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ คำสั่งเสียของคุณพ่อ ถ้าผมโดนแดกก็ไม่แปลกใจว่าทำไมพ่อถึงตาย เพราะพ่อบอกว่าถ้าเจอให้นิ่งไว้แล้วจะรอด แต่อันนี้ พ่อเหลือแต่หมวก ผมควรเชื่อดีไหม ควรเชื่อแล้วกันเนาะ ต้องกลับใช่ไหมครับ น่าจะต้องกลับแล้วล่ะ เพราะว่าดูก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่อ่ะ งั้นหาทางออกเลยครับ นี่เราจะย้อนกลับทางเดิมนะครับ แล้วก็ รีบไปจากที่นี่กันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะถูก เดินกลับนั่นแหละถูกแล้ว เพราะตรงนี้เป็นทางตัน เราแค่ลงมาตามหาไง นะครับ เพราะฉะนั้นเดินกลับละถูกละ ค่อยๆ ค่อยๆไป มันมองไม่เห็นจริงด้วย แล้วก็ เลือดน้อยครับ ไม่ต้องการที่จะบวก ผมไม่ต้องการที่จะบวก อะไร เฮ้ย เดี๋ยว อย่ากัดดิ อย่ากัด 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 ไม่ตายด้วย วิ่ง วิ่งเลยครับ เอื้อ ควรเชื่อไหมเนี่ย ไปเลย หนีเลย ทางออกอยู่ไหน รูนี้ มุด มุดเลย มุดเข้าไป เข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้ยิงสวนออกไป ผมอยู่ในรูคุณ ต้อง มุดเข้ามาได้ไงมุดเข้ามาไม่ได้หรอก ผมอุตส่าห์เข้ามาในรูคุณยังจะมุดตามผมมาอีก พวกคุณนี่มัน แม่ง เอาติดบั๊ก <laughs> อีบ้า มาติดบั๊กตรงจุดที่แบบเอ้ยไม่ติดดิ อย่ามาติดบั๊กในจุดที่แบบนี้นะเว้ยไม่โอเค ผมออกทางไหนได้วะ เดี๋ยว หาทางออกด่วนเลยตอนนี้ เรายังอยู่ไกลเราเดินตรงไปข้างหน้าเราจะเจอทางออกโอเคเดินตรงไปข้างหน้า นี่ไงทางออกกลับเลยครับมันสุดทางละ กลับอย่างเร็วเลย ห้องพักอาศัยผมกลับไป save ก่อน กลับไป save อีกรอบหนึ่ง อ่ะ save เรียบร้อย ผมคิดว่าเราต้องเดินออกแล้วนะ ใช่ไหม มันไม่ได้บอกใบ้อะไรเลยนะเว้ย หรือว่าต้องวางระเบิดเรามีระเบิดเก็บมานะ บางทีผมก็งงอยู่ว่าควรทำอะไรกันแน่ ระเบิดที่เราเก็บมานั้นมันควรจะวางมันไม่ควรจะถือ แต่แล้วยังไง มันก็ไม่ได้บอกใบ้อะไรนี่หว่างั้นช่างแม่งเถอะ กลับไปออกไปเลยแล้วกันเพราะว่า ถ้าไม่ใช่ค่อยกลับมาใหม่เนาะผมว่าเอางั้นดีกว่าเพราะมันไม่ได้บอกใบ้ไง เราก็ตรัสรู้ไม่ได้นะเว้ย ทางไหนวะงง ไม่น่าย้อนกลับมาเลย กลับมาแล้วก็งง ไปครับ ออกไปดีกว่า อันนี้ต้องโดด ไม่ต้องโดดก็ได้ครับลงข้างล่างแล้วกัน มันลงได้เหมือนกันนี่ โอเคมาดูแผนที่กันเราจะออกไปแล้วครับ จะซ้ายหรือขวาก็ได้ตามใจ งั้นก็เลี้ยวทางนี้ไปแล้วครับ มาโผล่มาถึงไหนละ ต้องเลี้ยวซ้ายเท่านั้นเลี้ยวซ้ายเท่านั้นเลี้ยวซ้ายเท่านั้นก็เท่านั้นได้ เดี๋ยวจะรีบไป เดี๋ยวมาขวาง มีมา drop อย่างนี้แสดงว่าถูกแล้วใช่ไหมย้อนกลับเป็นทางที่ถูกใช่ไหม โอเคมาถึงจุดนี้แล้วครับนี่ไง ถึงว่ามี2กล่อง เพราะว่ากล่องหนึ่งมากล่องหนึ่งกลับยังไงล่ะอ๋ออย่างนี้นี่เอง กล่องหนึ่งมาแล้วก็กล่องหนึ่งกลับ ลูกซองกระสุนหมดเหรอ ดูโฆษณาใช่ไหมได้ครับเดี๋ยวดูโฆษณาแป๊บอ่ะเรียบร้อยได้มา12นัดจากการดูโฆษณาเราจะย้อนกลับทางเดิมนะครับ ถึงว่ามันให้กล่องมา2กล่องตอนมาผมก็คิดนะคิดในใจว่า เอ๊ะกล่องมันใช้แค่กล่องเดียวนี่หว่าทำไมต้องให้มา2ที่แท้ก็เอาไว้เผื่อตอนกลับนี่เอง โอเค แต่จริงๆยกกล่องนู้นมาใส่กล่องนี้ก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผ่านมาแล้วช่างเถอะ มีตัวเหรอ อย่า อย่า อย่าห้าวอย่าห้าว ด้านล่างเหรอ ยิงก่อนได้ไหมยิงก่อนได้ไหม ชัก ชักดิ้นชักงอ โอเคถูกทางละ เราจะเจอห้องโถงใหญ่เมื่อเราลงไปข้างล่างนะครับ ตายไหมไม่ตายเหรอทำไมไม่ตายล่ะนึกว่าตายไปแล้ว นึกว่าตายไปแล้วยังไม่ตายอีกเหรอ ทางไหนวะเนี่ยนี่มันผิดทางนี่หว่า ดูแผนที่ดีครับ งงก็ดูแผนที่ดีครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิม <laughs> เกมนี้เลี้ยวซ้ายตลอดโอเค ไม่ถามละ ประมาณว่าเกมนี้ต้องเลี้ยวซ้ายตลอดใช่ไหมถ้าเจอทางแยกแล้วตัดสินใจอะไรไม่ได้ให้คุณเลี้ยวซ้ายตลอดนะครับผมจะลองทริคนี้ดู มายังไงต่อครับ เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วผมต้องทำไง เฮ้ย เดี๋ยว ผมว่าการเลี้ยวซ้ายของผมมีปัญหาแล้ววะ <laughs> นี่มันคนละทางเลยนี่หว่าต้องย้อนกลับหลัง กำ ย้อนกลับย้อนกลับถอยกลับไป โอเค ถอยออกเลยแล้วกันนะครับ ไปถอยออกเลย นี่ไงมีแมงด้วยแสดงว่าใช่แน่เลย ถ้ามันไม่ drop มาใหม่นะ ไปทางอื่นได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ดูแผนที่อีกทีดิ ทางออกเราจะอยู่ตรงนี้นี่เราตรงไปแล้วเราก็จะเจอทางออก ใช่ใช่มันจะมีทางออก เอาประมาณว่าขึ้นไปข้างบนให้ได้ก่อนตอนนี้ ไปทางไหนก็ได้ให้เจอทางขึ้นไปข้างบนก่อน ทำ2ดีไม่ใช่ทับ2ดีไม่ใช่ ย้อนเลย โอ้ ไปย้อนกลับเลยครับ มาได้ต้องกลับได้ ดอกเห็ด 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 ไป ถอยกลับกันก่อน มีแมงมา ทำไมมันยิงไม่โดนเหรอวะ มีกระสุนให้ไหม ต้องการมากเลย ก่อนที่มันจะหมดก่อนเนี่ย เราต้องมาเล่นโหมดสะพานอีก เพื่อเดินกลับไปทางเดิม ค่อยๆไปนะครับอย่าใจร้อนนะครับ ฮึบ ใจร้อนนะครับสูงนะครับ ฮึ เตรียมโดดอีกที ไม่ได้ ได้ดิ ต้องได้ดิ อย่าพูดว่าไม่ได้ ต้องพูดว่าต้องได้ดิ โอเค ลองดู 1 2 ฮึบ เอ้ย โดด โอ้ เริ่มตรงนี้เลยเหรอ ว่าแย่จัง ผมว่าต้องเอากล่องไปด้วยมั้ง เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีตัวเชื่อมต่อ เพราะฉะนั้นผมว่าถือกล่องไปด้วยดีกว่า มากล่องมา ผมถือไปด้วยแล้วกันมา มันไม่มีจุดเชื่อมต่อ เพราะฉะนั้นต้องถือไปด้วย เหวี่ยงแล้วทิ้งไปได้ไหม กำละ <laughs> กำแล้วทีนี้ กล่องตกไปแล้วอะ ใช้ความสามารถของตัวเองสิครับ ตายแล้วเนาะ 1 2 วิ่ง โอเค อ่ะ ก็กลับได้นี่หว่า ก็ดีครับ นิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว เสียงอะไรวะ น่าจะเป็นเสียงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม ดอกเห็ด บอกทางมาดิ คือทางไหน เดี๋ยวผมวิ่งผ่าไป ตรงไปเรื่อยๆ โอ้โห ทาง ลึกลับเกิน กูจะออกไปได้ไงวะเนี่ย ลึกลับขนาดนี้ แต่ว่าคิดว่ามาถูก วิ่งเลย <laughs> วิ่งเลย คิดว่ามาถูกแล้ววิ่งเลย ไล่ใช่ไหม อุ้ยทางตัน กำแล้วกู ถ้าทางตันอย่างนี้ก็แสดงว่าทางขึ้นก็ต้องอยู่ข้างบนดิ เนาะ ใช่ นี่ห้องอะไรอ่ะ อ๋อ ห้องที่เราถูกขังนี่ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะว่ามาเลย เดินมาเกินเหรอ ผมเดินมาเลยใช่ไหม เดี๋ยว บันไดอยู่ไหน บันไดอยู่นู่นเลย นู่น บันไดอยู่นู่น กูเดินมาทำอะไรขนาดนี้ แต่อาจจะมาถูกแล้วก็ได้นะ แค่หันหลังกลับ แล้วก็เดินไป ไปครับ ถูกแล้วล่ะ อย่าคิดมาก มาถูกทางแล้ว แต่ว่านี่มันทางตันนี่หว่า มันทางตันไม่ใช่เหรอ แผนที่ครับ จริงๆมันควรจะไปต่อได้นะ จริงๆมันควรจะไปต่อได้นะ แต่ตอนเรากลับมามันมีก้อนหินตกมาทับใช่ไหมว่าก้อนหิน เอ้ย ระเบิดไง ติดระเบิดเข้าไป ถึงว่าเอาระเบิดมาทำไม เดี๋ยวถอยก่อนครับ ระเบิดจะแตกครับ คุณตาย นี่ผมมาตายด้วยระเบิดของตัวเองนี่เหรอ โอ้ เริ่มตรงนี้เลยนะ ตายจริงครับคุณผู้ชม ให้เกิดไกลจังเลย เกิดไกลไปนะเนี่ย ไกลมากอะ อุ้ยเชี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ขนเพื่อนมาด้วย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  โอ้ย งง งงจัด ขนเพื่อนมาซะเยอะเลยนะ โอเคเราถูกแล้วเมื่อกี้ผมแค่งงนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยววิ่ง วิ่งก่อนไม่เล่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 น วิ่งเลยอย่าไปเล่นกับมัน ตัวหัวดอกไม้มันตีแรงไม่เล่น อ๋อแสดงว่าเรามาถูกแล้วผมเลยเดินไปเดินกลับตั้งนานที่แท้ อ๋อคือจุดประสงค์คือแบบว่า มาตามหาคุณพ่อใช่ไหมครับ มาตามหาคุณพ่อแล้วก็ประมาณว่า อย่านั่งอย่านั่งลุกลุกเลยลุกเดี๋ยวตก มาตามหาคุณพ่อแล้วก็ประมาณว่า เจอแต่หมวกก็เลยแบบว่าเอ๊ะ น่าจะตายแล้วล่ะงั้นกูกลับดีกว่าอะไรประมาณนั้นแต่ว่าก่อนจะกลับก็คือแบบนึกขึ้นได้ว่า มันมีระเบิดนี่นา มันคือโดนหินถล่มลงมาแล้วก็ ไปทับกับ ทางที่เราเดินกลับเพราะฉะนั้นเราต้องการระเบิดเพื่อไปกู้วิกฤตการณ์ กลับคืนให้เป็นเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้น โอเค ผมพลาดเอง ต้องตามมันไปใช่ไหม นั่นแหละประเด็น ซุ่มยิงเลย นั่นแหละถูกต้องโอ้ยเหี่ยวดอกหัวดอกไม้ มึงอีกแล้ว อัดหน้าไปเลย ทางไหนนะ เดี๋ยวขอความกระจ่างอีกสักนิดนึงทางนี้แหละเนาะ ถูกแล้วถูกละ ถูกละเนี่ยอันนี้เป็นห้อง save นี่ไง ไม่ใช่ห้อง save นี่คือห้องที่พ่อเอามาซ่อนไว้ ตอนเริ่มเกมแล้วพอเราเดินมาทางนี้ก็จะเจอกับทางตันไงแล้วก็ ติดระเบิดเข้าไปแล้วรีบหนีให้เร็วที่สุดเพราะว่าเมื่อกี้เราโดนระเบิดตาย ถอยออกมาให้เร็วเลยเรียบร้อย ระเบิดสนั่นหวั่นไหว นี่ไงทีนี้ก็ไปได้ละ เดี๋ยว ทำไม reaction มึงใหญ่ยังวะ คนอื่นยิงเขายังล้มเฉยๆอันนี้กระเด็นไปซะไกลเลย reaction เยอะนะเราอะ เราเดินกลับมาแล้วครับ ทางไหนต่อวะมืดชิบ ไม่ใช่มั้ง อาจจะงง ถ้าเจอบันไดก็แสดงว่าใช่ แต่ประเด็นคือบันไดอยู่ไหนนี่มันทางเดิม ใช่จริงเหรอวะ น่าจะใช่แหละ แต่ถ้าใช่มันก็ต้องมีบันไดดิวะ ทำไมผมไม่เห็นบันไดเลย นี่แล้วมันตันไปหมดเลย อ๋อนี่ไง อ๋ออันนี้จะเป็นอีก step หนึ่ง นะครับเป็นอีก step หนึ่งที่ก็ลองไต่ดู ผมต้องมาตายตรงนี้ตลอดเลยวะ ผมผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมว่าผมก็เดินตรงนะ อย่ากระตุกสิครับพี่ แค่นี้ผมก็ใจสั่นจะแย่แล้ว ยังจะมากระตุกเหรอ จิตใจพี่ทำด้วยอะไรเนี่ย แค่ผมเดิน เห็นใจกันบ้าง เฮ้ย การไต่อะไรแบบนี้ช่างยากสำหรับเราจัง มันแย่จังเลยนะ อย่ากระตุกดิครับ กระตุกแบบนี้กูก็เสร็จสิครับ แค่เดินเฉยๆยังแย่อยู่แล้ว อย่ามากระตุกเลยขอร้อง โอ้โห ชิบหาย แล้วทางโล่งขนาดนี้ โดดได้เหรอ มันต้องโดดข้ามจริงเหรอ โดดให้เข้าเป้า โอ้โห ไม่จะโว้ย ได้ก็บ้าแล้วพี่ อึ๊บ แต่เสือกได้ว่ะ อ้าว งั้นไม่เป็นไร ขอบคุณแล้วกัน ที่อุตส่าห์ได้ เดี๋ยวมึงไม่ใช่ กู กระสุนหมด reload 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 จะตายก่อน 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 reload พี่ reload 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 ทำไมไม่ตาย ตายดีครับ ตายดีครับ ผมจะตายแล้วครับพี่ โอ้โห เมื่อกี้ มือพลาดไปกดโฆษณา แต่ก็ทำให้เราได้ลูกกระสุนมาเพิ่ม นะครับ แต่ก็ เลือดเหลือ 40 เปอร์ หาบันไดขึ้นก่อน ผมมั่นใจว่า เดี๋ยว เดี๋ยวก็ตกได้ไหมขอลอง หรือปรับ frame rate ลงอีกได้ไหม อ่ะ ปรับ frame rate ลงต่ำสุดเลยแล้วกัน แม่งยิ่งเล่นนานยิ่งกระตุก สัตว์เอ้ย ขอภาพสวยๆหน่อยไม่ได้หรือไง อย่ามายุ่ง จะขึ้นแล้วครับ ไม่อยู่ละ จะขึ้นข้างบนละ ไปเลย ขึ้น โอเค ตอนนี้ผมเล่นเวลากลางคืนนะครับ มันอาจจะดูมืดหน่อยนะฮะ อุ๊ย เดี๋ยว ตามมาถึงนี่เลยเหรอ หาจุด save ก่อนแล้วกัน เข้าไปหลบตรงนี้แล้วกันครับ ห้องนี้พอหลบได้อยู่ เฮ้ย ตามเข้ามาในนี้ มึงตามเข้ามาในนี้เลยเหรอ มึงตามเข้ามาถึงในนี้ มึงตามถึงเข้ามาในนี้ โห ทีนี้มาเป็นเบื่อ ถอยเลย หลบเลย มาเยอะมากคุณพี่ คุณพี่ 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 โอ้โห หลบก่อน หลบก่อน หน้านี่แดงเชียว ทำไงดีวะเนี่ย ครับ รู้แล้วครับว่าจะเช้าแล้ว ไก่ขันซะดังเชียว ไม่มีของให้เก็บอีกรอบเหรอ drop ให้ผมหน่อย โอ้ย หน้าแดง หน้าแดงแล้ว จะไม่ไหวแล้วอะ โอ้ไก่ก็ขันยังเลยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ดูนาฬิกากันสิครับ นี่มัน5 ทุ่ม ขันน้ำซากอะไรอะ ขอจุด save สักจุดก่อนแล้วผมไปพักก่อนได้ไหม ผมไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวผม save ตรงนี้แล้วกันเนาะ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาต่อกันใหม่แล้วกันนะครับ นะ ขอ save ไว้ที่ ตรงนี้ คิดว่าเมื่อเรา save เสร็จแล้ว พรุ่งนี้เช้าเรามาดูเลือดเราน่าจะเต็มนะครับ โอเค ก็เอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สำหรับ EP นี้ขอตัวไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม